และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ น้ำตกที่ชื่อว่าคาโปรีนะฮะหรือคาโปรี Waterfall นะครับ มันอาจจะอ่านชื่อแปลกๆหน่อยแต่มันอ่านประมาณนี้นะครับนี่นะฮะตอนนี้ฝนหยุดตกพอดีโชคดีครับเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวน้ำตกกันครับ เอานี่ก็ดู ชุ่มชื้นมากนะครับ เป็นป่าที่หนาแน่นเลยนะฮะ ตอนนี้ฝนก็ยัง ตกพรำๆอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นน้ำตกหน่อยๆแล้วนะครับ นี่นะฮะเป็นลำธาร น้ำตกเตี้ยๆน้ำตกน่าจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ สำหรับน้ำตกแห่งนี้นะครับ ก็เป็น1 ใน 4ของน้ำตกนะครับของประเทศไมโครนีเซียนะฮะ ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ น้ำตกคาโปรินะครับ เป็นชื่อตามภาษาไมโครนีเซียนะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับนี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับโชคดีที่ฝนหยุดพอดีนะครับ หลังจากที่รถเรามาจอดนะครับ ตอนนี้อากาศสดชื่นเย็นสบายมีฝนโปรยหน่อยๆนะครับ เป็น1 ใน 4ของน้ำตกของประเทศไมโครนีเซียนะครับ ความสูงน่าจะอยู่ในราวๆประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ นี่นะฮะ ลองชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้อากาศสดชื่นมากๆเลยครับฝนโปรยหน่อยๆนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้เขาห้ามเล่นน้ำนะครับเขาบอกถ้าเล่นก็มีอันตรายเหมือนกันก็ต้องเหมือนกับรับผิดชอบตัวเองนะครับถ้าจะลงเล่นน้ำนะครับ นี่นะฮะ เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ป่านะครับ ซึ่งหนาแน่นไปด้วย พืชพันธุ์มากมายเลยนะฮะตอนนี้สดชื่นเหมือนเดิมได้รับพลังจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่ามาเที่ยวนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่ประเทศไมโครนีเซียครับ ข้างนี้ยังมีน้ำตกข้างเคียงนะครับ ที่ไหลลงมาจากฝั่งข้างๆนี่ด้วยนะฮะ ไหลลงมารวมกันนะครับ และที่เห็นด้านหลังนี่นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่ามาเที่ยวชมถ้ามาเที่ยวที่ประเทศไมโครนีเซียนะครับและนี่ก็คือหอระฆังเก่าแก่นะครับที่สร้างโดยชาวสเปนนะครับตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 16 นะครับก็ประมาณ 400 ปีแล้วนะครับในอดีตนี้นะครับประเทศไมโครนีเซียและประเทศแถบนี้นะครับก็จะถูกค้นพบโดยชาวสเปนแล้วก็เข้ามาครอบครองนะครับแล้วเขาก็สร้าง อิทธิพลต่างๆไว้ที่นี่นะครับเรื่องของการเผยแผ่ศาสนาต่างๆนะครับหอระฆังนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่นะครับชมความสวยงามนะครับนะฮะแล้วก็ แถบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของสงครามตามมาแล้วก็เปลี่ยนอำนาจกันไปมานะครับแต่ในยุคเริ่มต้นส่วนใหญ่ก็ต้องมาจากสเปนนะครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะจบทริปแล้วนะครับนี่นะครับเขาก็จะมี มาให้อีกรอบหนึ่ง thank you thank you thank you นี่นะเขาก็จะเอาดอกไม้มาให้เราอีกนะครับเหมือนขามาที่สนามบิน เขาก็ให้เรารอบหนึ่งนะฮะแล้วก็รอบนี้ อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรากำลังจะเดินทางกลับนั่นเองนะครับก็เต็มอิ่มนะครับสำหรับประเทศไมโครนีเซียนะครับก็เป็นประเทศที่มีทั้งท้องทะเลที่สวยงามนะครับแล้วมีประวัติศาสตร์นั้นยาวนานนะครับแล้วก็เราได้ไปเที่ยวเมืองเก่าด้วยแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกด้วยนะครับก็สนุกสนานนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปสนามบินแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับผมก็เดินทางมาถึงสนามบินเรียบร้อยนะฮะนี่ก็อดใจไม่ได้นะครับที่ซื้อเสื้ออีกตัวนะครับเพราะมันสวยมากเลยครับนี่นะฮะ Federation State of Micronesia นะครับซึ่งธงชาติมีดาวอยู่ทั้งหมด4ดวงนะครับนั่นก็คือเป็นที่มานะครับของธงชาติเขานั่นคือว่าเขาประกอบด้วยเกาะทั้งหมดเนี่ย4เกาะนะครับก็คือเกาะ โพนเปที่เราอยู่นะครับเกาะชุกนะครับเกาะคอสเรนะฮะแล้วก็เกาะยาบนะครับทั้งหมด4เกาะนะครับ ประเทศไมโครนีเซียก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะนะครับอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับหลายคนอาจจะสับสนนะครับ สำหรับประเทศไมโครนีเซียกับภูมิภาคไมโครนีเซียนะครับเอาจริงผมจะอธิบายกว้างๆเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่า ภูมิภาคแถบนี้นะครับเราอาจจะเรียกว่าโอชิเนียนะครับเราอาจจะเคยได้ยินคนพูดว่าเอเชียและโอชิเนียโอชิเนียก็คือภูมิภาคแถบนี้ที่เป็นเกาะทั้งหลายซึ่งจริงๆเนี่ยรวม ออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ด้วยนะครับและก็ในแถบแปซิฟิกเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแปซิฟิกเหนือกับใต้นั่นคือเหนือก็คือเหนือเส้นศูนย์สูตรใต้คือใต้เส้นศูนย์สูตรง่ายๆอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรนะครับ ส่วนประเทศไมโครนีเซียก็อยู่ในภูมิภาคไมโครนีเซียภูมิภาคไมโครนีเซียนี่นะครับก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะอยู่มาทางใกล้ๆหน่อยแล้วอยู่บนๆหน่อยนะครับก็จะเป็นคนที่เป็นชาวเกาะนะฮะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ลักษณะหน้าตาเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประเทศปาเลานะครับประเทศแรกที่ผมไปนะครับแล้วก็ถัดมาเกาะกวมนี่ก็อยู่ในไมโครนีเซียนะครับแล้วก็ประเทศไมโครนีเซียนะครับแล้วก็ประเทศ มาเชลนะครับแล้วก็ นาอูลูนะครับแล้วก็คิริบาสนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเมลานีเซียนะครับสำหรับเมลานีเซียนี่นะฮะก็จะเป็นคนกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างจะเป็นชาวเผ่าผิวเข้มๆตัวดำๆหน่อยนะฮะยกตัวอย่างก็คือประเทศที่ผมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือ พวกประเทศ วานูอาตูนะครับหมู่เกาะโซโลมอนปาปัวนิวกินีแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มของ เมลานีเซียแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มของโพลีนีเซียนะครับถ้าโพลีนีเซียนี่นึกง่ายๆคือมันจะไกลที่สุดนะครับเป็นกลุ่มของชาวเกาะที่อพยพนะฮะเล่ร่อนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพวกเฟรนช์โพลีนีเซียนะฮะคนไทยจะรู้จักกันเยอะนะครับพวกโบลาโบลาตาฮิตินะฮะฮัวไอฮิเน่อะไรแถบนั้นนะครับนี่ก็คือทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าโอชิเนียนั่นเองนะครับก็คือเป็นหมู่เกาะนะฮะในแถบของมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับผมทำเรื่องเช็คอินเรียบร้อยนะครับผมอยู่ในสนามบินนะฮะที่ประเทศไมโครนีเซียมีเล็กๆแค่นี้นะฮะนี่นะครับลองชมบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็อากาศอบอ้าวพอสมควรนะครับแล้วก็ผมก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทางต่อไป ประเทศมาเชลนะครับหรือมาเชลไอแลนด์นั่นเองนะครับก็เป็นอันเต็มอิ่มนะครับสำหรับประเทศไมโครนีเซียก็เป็นประเทศที่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็มีประชากร พอสมควรนะฮะเมื่อเทียบกับภูมิภาคในแถบนี้ก็ยังใหญ่กว่าในหลาย ๆ ประเทศนะครับที่ผมบอกมาแล้วก็ได้เที่ยวในหลาย ๆ อย่างเลยนะครับหลัก ๆ ก็จะเป็นพวกทะเลนะครับเมื่อวานนี้เราเที่ยวทะเลเต็มวันเลยแล้วก็ไปดูเมืองเก่านะฮะเมืองเก่าที่ถูกลืมนะครับอยู่ นานมาดนนะครับแล้วก็ได้ไปดูอารยธรรมของสเปนที่เขาเข้ามาแล้วก็สร้างหอคอยหอระฆังไว้นะครับและนอกจากนี้ก็ไปดูน้ำตกด้วยธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับแต่ประเทศนี้ก็ถือว่ายังยากจนนะครับเพราะยังต้องอาศัยเงินช่วยจากรัฐบาลประเทศอื่นอยู่นะครับก็เป็นว่าเราได้เรียนรู้นะครับประเทศไมโครนีเซียอย่างเต็มอิ่มนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะเดินทางต่อนะครับ ไปมาเชลที่นี่ต้องเสียภาษีสนามบินด้วยนะตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็กำลังจะเข้าไปในนี้นะครับนี่นะฮะก็เตรียมตัวเดินทางต่อขอปิดทริปนะครับสำหรับประเทศไมโครนีเซียแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามหมอสองท่องโลกนะครับแล้วก็ ติดตามใน episode ต่อไปนะครับประเทศมาเชลครับ
ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube หมอสองด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และโปรดติดตามคลิปใหม่สนุกๆ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ ขอบคุณมากครับ